ครับการผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วนเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาโรคอ้วนหนึ่งเลยคือเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงคนไข้มีการตอบสนองต่อโรคเหล่านี้ดีขึ้นและทุเลาลงครับ ครับสวัสดีครับชื่อนายแพทย์ณนนท์ บุญยืนนะครับเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดผ่านกล้องและโรคอ้วนครับ ครับการผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วนเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาโรคอ้วนนะครับจริงๆมีหลากหลายวิธีก็ตั้งแต่คุมอาหารปรับพฤติกรรมใช้ยารวมจนไปถึงขั้นการผ่าตัดนะครับการผ่าตัดก็เป็นหนึ่งในวิธีที่จะช่วยให้รักษาโรคอ้วนครับช่วยในการลดน้ำหนักและช่วยรักษาโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากความอ้วนได้ครับครับหลักการของผ่าตัดลดน้ำหนักนะครับก็คือผ่าตัดเพื่อไปเปลี่ยนแปลงทางเดินอาหารนะครับเพื่อปรับเรื่องของฮอร์โมนระหว่างกระเพาะแล้วก็สมองนะครับทำให้เรื่องของฮอร์โมนความหิวความอิ่มฮอร์โมนการเผาผลาญต่างๆทำงานดีขึ้นรวมถึงมีการจำกัดปริมาณของอาหารที่จะเข้าไปในถูกย่อยในกระเพาะนะครับรวมถึงการผ่าตัดบางชนิดเนี่ยสามารถช่วยลดเรื่องของการดูดซึมสารอาหารต่างๆได้นะภาพรวมทุกอย่างรวมกันก็จะทำให้เกิดผลต่อการลดลงของน้ำหนักและเกิดการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของการเผาผลาญการตอบสนองต่อโรคต่างๆเช่นเบาหวานนะครับความดันไขมันหรือว่าการสะสมของไขมันในจุดต่างๆนะครับทำให้โรคร่วมเนี่ยลดลงได้ครับ ก็สำหรับเกณฑ์ในการที่แนะนำในการรักษาผ่าตัดกระเพาะนะครับจริงๆถ้าสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีแนวทางตามสมาคมศัลยศาสตร์ผ่าตัดโรคอ้วนแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีเกณฑ์อยู่ที่ดัชนีมวลกายเกิน 37.5 นะครับหรือดัชนีมวลกายเกิน 32.5 และมีโรคร่วมที่เป็นโรคแทรกซ้อนจากความอ้วนนะครับ1โรคเช่นเบาหวานนะครับเป็นความดันโลหิตสูงนะครับมีไขมันพอกตับนะครับมีโรคถุงน้ำรังไข่นะครับหรือว่าเป็นโรคหัวใจล้มเหลวอะไรเงี้ยครับก็สามารถเข้าเกณฑ์การผ่าตัดเป็นข้อแนะนำว่าการผ่าตัดสามารถช่วยได้ครับ ครับจริงๆผลลัพธ์ของการรักษาด้วยการผ่าตัดลดน้ำหนักเนี่ยเราจะดูเป็นตัวโรคร่วมเป็นหลักแล้วก็หนึ่งเลยคือเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงก็จะเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ที่จะเห็นนะครับสองก็คือเรื่องของ โรคทางเมตาบอลิกนะครับเช่นผลลัพธ์ของโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงครับแล้วก็โรคร่วมต่างๆนะครับเราก็จะมาดูว่าหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยโรคเหล่านี้ทุเลาขึ้นไหมนะครับหรือถึงขั้นหายขาดไหมครับ ครับจริงๆก่อนการผ่าตัดเนี่ยหนึ่งเลยคนไข้ต้องเข้าใจนะครับว่าเรากำลังรักษาโรคอะไรแล้วก็โรคอ้วนเนี่ยกระทบต่อร่างกายของแต่ละคนยังไงบ้าง นะครับแล้วก็คนไข้ถ้าเข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ยคือต้องมีความตั้งใจในการลดน้ำหนักนะครับคุมน้ำหนักด้วยตัวเองบางส่วนนะครับหรือว่าลดน้ำหนักให้ได้สักเล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้ เข้าสู่กระบวนการแล้วหลังจากนั้นก็มาปรึกษาแพทย์นะครับเรื่องของวิธีการรักษาต่างๆครับก็จะมีการตรวจเบื้องต้นนะครับเช่นตรวจหาโรคร่วมนะครับให้มีโรคไขมันพอกตับไหมนะครับมีโรคทางเดินหายใจใกล้ขณะหลับไหมนะครับมีโรคหัวใจแทรกซ้อนอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือตรวจหาโรคแทรกซ้อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการตรวจเช่นส่องกล้องเข้าไปดูภายในทางเดินอาหารว่ามี เนื้องอกอะไรซ่อนอยู่ในกระเพาะหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องของภาวะกรดไหลย้อนหรือเปล่านะครับซึ่งนี้ก็จะส่งผลต่อการเลือกวิธีการรักษารวมถึงมีการเช็คพวกอัลตราซาวด์ตับนะครับดูภาวะไขมันพอกตับดูภาวะเรื่องของนิ่วในถุงน้ำดีนะครับอะไรเงี้ยที่จะสามารถรักษาร่วมกันไปได้นะก็จริงๆเทคนิคเรื่องของการผ่าตัดก็จะมีวิธีการหลากหลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยแต่ละบุคคลนะครับก็จะมีตั้งแต่ 1 วิธีเรื่องของการผ่าตัดแบบ sleeve gastrectomy นะฮะก็คือการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะทำให้กระเพาะเล็กลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางเดินอาหารนะครับนี่ก็เป็นวิธีที่นิยมทำมากที่สุดวิธีที่2ก็จะเป็นเรื่องของการทำ bypass นะครับก็จะเป็นการผ่าตัดกระเพาะที่ทำให้กระเพาะเป็นกระเป๋าเล็กๆแล้วมีการ ตัดต่อทางลำไส้เล็กขึ้นไปรับนะครับช่วงนี้ก็จะช่วยลดการดูดซึมได้รวมถึงเทคนิคใหม่ๆเช่นเรื่องของ Sleeve Plus หรืออะไรเงี้ยก็จะดูเป็นรายละเอียดเชิงบุคคลนะครับซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยก็จะเหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับครับก็แน่นอนเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยเป็นที่แน่ชัดว่าสามารถช่วยลดน้ำหนักได้มากที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆลดโอกาสการกลับมาอ้วนซ้ำได้โอกาสการกลับมาอ้วนซ้ำเนี่ยจะน้อยกว่าวิธีอื่นๆมากนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนไข้ที่พยายามมาทุกวิธีแล้วนะครับมีน้ำหนักที่สูงมีโรคแทรกซ้อนที่เยอะการผ่าตัดก็จะช่วยได้มากที่สุดผลลัพธ์อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องของการลดลงของน้ำหนักอันดับ2ก็คือในกรณีคนไข้ที่มีโรคร่วมเช่นเป็นเบาหวานนะครับอันนี้ก็จะมีผลลัพธ์ระดับน้ำตาลดีขึ้นนะครับจำนวนยาเบาหวานที่ใช้ลดลงหลังการผ่าตัดต่อมาก็คือเป็นเรื่องของโรคแทรกซ้อนอื่นเช่นความดันเบาหวานอะไรเงี้ยนะครับเรื่องของไขมันพอกตับนอนกรนทางเดินหายใจขณะหลับหรือว่าเรื่องของอาการปวดแข้งปวดเข่าเข่าเสื่อมต่างๆเนี่ยก็จะดูผลลัพธ์ว่าคนไข้มีการตอบสนองต่อโรคเหล่านี้ดีขึ้นและทุเลาลงครับก็ฝากเรื่องของโรคอ้วนนะครับโรคอ้วนก็เป็นโรคที่มีแนวโน้มมากขึ้นในอนาคตนะครับเนื่องจากไลฟ์สไตล์ต่างๆในปัจจุบันรวมถึงอาหารการกินนะครับการทำงานสภาพแวดล้อมต่างๆกำลังนำสังคมเข้าสู่ภาวะโรคอ้วนและเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆครับหลายๆคนที่พยายามต่อสู้กับความอ้วนเนี่ยหลากหลายวิธีครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกท้อรู้สึกว่าช่างมันเถอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อนึกถึงสุขภาพของตัวเองแล้วเนี่ยโรคอ้วนนำมาซึ่งโรคแทรกซ้อนหลายๆโรคมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งท้อต่อการสู้กับโรคอ้วนนะครับการผ่าตัดก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่จะช่วยให้เรา มีอาการจากโรคแทรกซ้อนต่างๆดีขึ้นนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับว่าสำหรับเราเนี่ยมีแนวทางในการรักษาโรคอ้วนอย่างไรอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดทุกคนนะครับบางคนก็อาจจะเหมาะกับการใช้ยาบางคนก็อาจจะเหมาะกับการใส่บอลลูนหรือว่าบางคนก็อาจจะเหมาะกับการปรับอาหารอะไรเงี้ยครับก็สามารถปรึกษาแพทย์ได้ครับ